สวัสดีค่ะ แก้วที่ปรึกษาการขายบริษัท เอ็ม จี เอ เอส Group นะคะ ค่ะ วันนี้แก้วจะพามาชมเจ้า mg สาม นะคะ เรามาดูกันว่า mg สาม เนี่ยจะมีความสดใสน่ารักขนาดไหนมาดูกันเลยค่ะ mg สาม นะคะ จัดอยู่ในหมวดของเก๋งเล็กนะคะ เรามาดูว่าเก๋งเล็กจะเล็กจริงๆไหมนะคะ mg สาม มีความโดดเด่นเรื่องความสดใส สีสดใสของเขานะคะ เหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆ คิ้วๆ หรือว่าวัยทำงานสาวที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวไปชมข้างในห้องโดยสารเนาะว่ามันจะมี ความกว้างขนาดไหนเหมาะกับเราไหมนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ สำหรับภายในของตัว mg สาม นะคะ จะเห็นได้ว่ามันขนาดค่อนข้างกระทัดรัดเนาะ แต่ถามว่ามันเล็กหรือเปล่า ก็ไม่เล็กนะคะ ในส่วนของตรงนี้มีความเหมาะสำหรับผู้หญิงเนาะ เรียนจบใหม่ๆ ราคาเบาๆ น่ารักน่ารักนะคะ มาดูนะคะว่ามันอึดอัดหรือเปล่าเนาะ แก้วสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ ตัวเล็กๆนะคะ ดูเฮดรูมความกว้างระหว่างหัวของเราไปจนถึงหลังคานะคะ ก็ยังเหลือค่อนข้างเยอะเนาะค่ะสำหรับผู้ชายนะคะ ตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ยังสามารถ นั่งได้นะคะ เหลือๆนะคะ คิ้วค่ะ คิ้วมากเลยนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันการทำงานนะคะ ก็จะง่ายๆเรียบๆนะคะ ระบบไฟฟ้า ของกระจกนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนะคะ จะเห็นได้ว่าค่อนข้างกว้างเหลือๆเนาะ นั่งสบายนะคะ ขนาดค่อนข้างดีพิง นั่งได้ประมาณสามคนนะคะ ในส่วนของการเก็บสัมภาระข้างด้านท้ายนะคะ ก็จะค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็ลึกเข้าไปด้วยเนาะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆกันค่ะ บรรจุสิ่งของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ วางกล่องสองกล่องสบายเลยนะคะ ไปเที่ยวกระเป๋าเดินทางวางได้ สองถึงสาม ใบนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่น เอ็ม จี สาม นะคะสำหรับตัวเริ่มต้นตอนนี้เรามีโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ สบายๆ เพียงเดือนละ เจ็ดพัน กว่าเท่านั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจตัว เอ็ม จี สาม นะคะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้เนาะสามารถติดต่อแก้วได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง หนึ่ง เก้า สี่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ